สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่า ราศีใดจะรวยปังจะเฮงที่สุดนะคะ หลังจากนี้ หลังจากดาวมฤตยูย้ายนะคะ วันที่ 7 เดือน 7 นี้นะคะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ขอให้รับแต่พลังงานที่ดีกลับไปนะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ใครกดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ใครกดแชร์2ครั้ง ขอให้ได้ เป็นอภิมหาเศรษฐีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าราศีใด หลังดาวมฤตยูย้ายราศีใดจะ รวยจะปังจะเฮงที่สุดนะคะ ขอไพ่1ใบเท่านั้นนะคะ คลิปนี้ เอาปังปังรวยรวยเฮงเฮงเลยนะคะ ธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ โชคดีในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะคะ ที่ปรารถนา แล้วก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ร่ำรวยเงินทองปรารถนาหวังสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สมหวังปรารถนาดังสิ่งที่หวังด้วยทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วค่ะ บ๊ายบาย